สบายดีพี่น้องทักทายสบายดี มื้อนี้มาเฮือนพี่สาวเฒ่าแม่พี่น้อง เฮือนย่า
ไอ้ตาตรงนี้เนาะ เราไปตรงที่
พี่เข้ามาทางพี่
แม่น
ดอกไม้
อุ้ยดูไง
เข้ามาบ้านมากับน้องเนยพี่น้องมาเอามากระถิน กินกับตำบักหุ่ง
สิไปซื้อนั่นเลยสิ
แล้วก็สิไป หันค่าเลย
โอ้ยดอกนี้
เนย
ฮะ
เจ้าได้บ่เนย
เอาได้ เอาได้
เอารถเอาได้เอารถ
นี่แหละเออ
ต้นของเราสิบ่ฮักซะบ่เห็นอยู่ไอ้ตาน่ะ
อุ้ยบักพง
<laughs> เอาหุ่งละกันหน่วยเดียวตัดปอดอยู่นี่
เยอะแยะใส่
พักยังมานี่นะ พักบางแงะแล้วได้นี่ งามงามเนย พึ่งหูได้ว่าของเรามี ของเราก็ซื้อมาแต่ตลาด
คุณว่าหุ่งก็ลายหมาก็ยังหมาไม่หน่อยอยู่
พักบางแงะ หอมหอม นะชาเอาเลยแม่เนยเอาเลยแม่ ย่าอยู่บ่ย่าเชิญอยู่บ่ พอดีกินกับตำหุ่งอะนะพี่น้องนี่
อ่ะฮักเอาก่อนแบบนี้
อ่ะจ้องเอานะชา จ้องเอา
อุ้ย
เนยถิ่นลงมา
ย่าเลยฮักลงมาแล้ว
น้องเนยบ่ว่าแล้วน้องเนยนะโอ้เขาหน้าเพิ่นงามเนาะปีนี้
ใกล้จะออกมาแล้ว
บ่ของย่าน่ะสิออกมาเลย
เออผุนเด้ทางผุนเด้
อีหยังคือแดงๆว่ะ หั่นน่ะ
ออกมาบุจัก
ติดเพียว
เหีย อุ้ยเขาตื่นได้ง่ายที่ฮักบ่
บ่ เธอบ่หุงเราก็หาก็เป็นหมาก ของเฮาก็หมากเดียวแล้วของเฮาก็ได้
ยังหมากเดียวอยู่เดินนี่นะ
หมากน้อยของเราก็สิดกอยู่ดอกเบิ่ง เก็บนะซะเก็บอ่ะ
หักลงมานะ
เข้ามาบ้านนางโมง โอ้ต้นอันนี้กัน นี่นะเป็นหมากอันนี้กินกับแกงหน่อไม้หมากอันนี้มันขมๆ
อยู่ป่ายังมีเลยหมาก
เออหญ้าเอามาปลูกไว้นี่ บ่หัวมันดียัง เอาเนยหักเอาเลย
พี่ไม่น้ำ
ชอมเอาลูก น้องเนยนี่
เสียน
เซียน <laughs> น้องเนยนี่เก่งหลาย
ป้าพวกนี้ โอ้ยเอาถึงบ่เนาะ
บ่เอากระยาพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วของเราสิหมด
ของเราสิเบิด
ของเราสิหมด
แล้วมันก็หลายต้นอยู่เอาลงงานหนึงเหรอพ่อ
งานหนึ่งก็พอหน่อย อ้าวพวกนี้งามเด้อ
ไปลงมา
นี่ เอาแปลง ฮะว่ามันมีหงาหลายแท้
ไปคอยปีนลงมาบ่ตกดอกน้องเนย ใส่เลาะ
เคยตกกกใหม่จากเถื่อ
บ่เคยบ่
จะเคยเยอะ
บ่เคยอย่างนี้หาขี้ซี่แต่ยังน้อย
อ่ะสิแปลง
มันพอดีติดกับดินเฮาเลยเนาะ แล้วเขาว่าสิ มาเฮ็ดหัวอ้อมไว้ ดกอีหลีหยังวะ
อุ้ยมาพักกระกล่องโอ้ยมาพักกระกล่องเหรอ
พักใบพักบางแงะละลายเด้
ใช่เห็นดิ
โอ้ยเป็นปุ่มนี่พี่น้องเห็นบ่ ผักกระถิน
แต่มันหน่อยได้แล้วคือปลูกเป็น
ปลูกเป็นหั่นแหละ
เลยก็ทันแล้วก็ปลูกเป็น ผักหุ่งแล้วก็ปลูกเป็น
มาอยู่นะ
ไม่แล้วก็ปลูกเป็น
เออในดอกไม้ล่ะ
ก็งง
เนี่ยดอกแกนเมื่อวาน
ไป
เด้นะ เขาบ่หายดอกแกมันนะ เมื่อวานนั่น เนี่ย ไปใส่ถุงแม่น้ำละ
เด้งามมาดี อร่อยอร่อย
มันเห็นเพิ่น
กิโลขีบลงไหนอยู่บ่นะ
ไปยัง เพิ่นบ่
ตัวบักหุ่ง
ขอบใจเด้อยา
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ บ่ได้แว่เฮาอันสิไปหันขาต่อ เขาว่ากินกับตำบักหุ่งแซ่บใบบักยมเบิ่งเอาก่อน
นี่ได้ใส่ในกระตา
บ่ใส่บ่รถ ไปหันขาต่อบัดนี้
มันใส่กระต่ายแล้วสิใส่
พากันเขามาหันขาพี่น้อง
สอง
มาซื้อนมนำ พากันกลับมาแต่หันขาพี่น้องเอ้ย มาเลย เพื่อนม น้ำถือก็ได้ ไปจอดไว้นะจ๊ะจอดเขาห่มไว้ อ่ะที่เรือให้นะจ๊ะเด้อถือเอาเด้อบักกะทินกับน้ำแข็ง เอาให้เบิดบักกะทินกะ รับไปถึงแล้ว กินนมอีกวะ ไปขึ้น
อันนี้นะสักขาวเนาะ
เออ ซื้อเอาแบบนี้มันจังคุ้ม ใช้ได้เป็นเดือน2 เดือน
226
น้ำหน่อยก็มาหอเที่ยงแล้วก็รับไป
260 บาทบ่นี่263 บาท
ถ้าเพิ่นรับแล้วสร้างที่ไหน
เลข2เลข6เลข0เลข3
160โอ้ย260
160
จุดบอกเป็นจุด
อันนี้มัน70 บาท ยาสูบบ้าน
70 บาท เกี่ยวอะ
มันยาปลาขนุ่ม บ่ใส่ใส่แต่นี่ก็พ่อว่ะ
นี่ยังไงพอจุกนะ
ซักผ้าของห้ำ
ตาม
ซื้อเป็นแกลลอนน่ะมันคุ้มกว่า ซื้อเป็น น้อยๆ
เลยนี่ มันจะเป็นจากไรหายเลยมันชิ้นมันเป็นอยู่ที่นี่
อืม
ชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่ชิ้นยักษ์มันบ่อยากอยู่มันจะเป็นอยากหาย
เบิดจักพัน
เบอร์4,000
แม่นบ่
ก็แม่นนั่นแหละซื้อซองหก
อันซ่าเบิดหลายมีหลายซื้อหลายบอกว่าซื้อไปโรงเรียนแน่
จักบ่
บอกไม่ถือ
หลาน
บอกไม่ถือนี่เธอหิวแข้งกอง
อันนี้ก็ซองอันนี้ก็ซองเท่านั้น
ของเนยบ่น่ะ
คนละชาตินี่
ใช่ได้ยังเบอร์16
ไอติมกินอยู่ผู้
ตะกี้ห้าก็ซื้ออันนี้แล้วก็อันนี้อันนี้ก็ซองอันนี้ก็ซอง
รับร้านไม่ใหญ่ตูน
หิวแข้งกองกินถึงกลางคืน
กินพากันกินรถ
หากินทำการทำงาน
กันง่ายๆเลยนะ
ลูกหลานก็ยังกินเป็นคือเก่าเนาะโอ้โห
ซื้อหยังเออใครอยู่ขนมเป็นของลาวบ่แม่นของเวียด ของเวียดอย่าพากันกินหลาย
ปลาเปื่อยก็มีของเวียด
ว่าเป็นของเวียดคือว่า
แล้วพริกให้เล็กน้อยแล้วพริกเป็นยังจำหนึ่ง
กินหยัง
จำเอ็นจำ
เอาไปพริกหน่อย
นี่เดียวนะแน่พี่เออ
เท้าจะแน่
จามโอ้ยแดดดีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ แดดแดด ซีนแห้งบ่ข้ามหน่อย
โชคใหม่
ที่ไร่กับปากเปื่อยเขาว่าผู้ปากเปื่อยก็เปื่อย ผู้เปื่อยก็บ่เปื่อย
ก็เปลี่ยนโซ่ใหม่
ตอนเฮ็ดกับบักหลายหนึ่งพอแล้ว แห้ง
เป็นภาษาเวียดก็เปลี่ยนเป็นภาษาลาว
อืม
มันคือเพิ่นหมั่นใจเดียวเป็นของลาว
ใช่
แม่จะวิ่ง
อีหยังอีกเลยนะชานั่นน่ะ
จ้ะ
ขนมเวียดขนมจีนบ่เนยก็กินเบิดแล้วเนยน่ะ
ของไทยของเวียดของไงมันตกกี่ดีนะนั่นกินมากินคือเก่า มันเปื่อน
กินเลยนะซื้อ
อืม
โอ้ยเบิ่งสิซ่องเบิ่งเท
ต้องเวียดเนาะ
ตีแบบมาในกว่า
ชาวโจ
ยังก็
เมืองชาวโจนี่เมืองเวียด
มันจีนจัง
ภาษาจีน
จีนก็กิน
เรือ
มันแข็งได้ซะ
เขาเจ้าตีตลาดใหม่เด้เฮ็ดเป็นภาษาลาว แค่น้ำแข็งสิมี
น้ำแข็งก็5,000 กีบ
มาแข่งกัน
อากาศมันร้อนหน่อยกินน้ำเย็นๆอ่ะใส่กะติกก็กินแน่ เอามาตั้งพี่เลยของนั่นมาของมาทำนะ อ่ะพี่ตั้งใจแจพี่ลูก กุ้งเป็น2 เดือนพอแล้วนี่ไปซื้อใหม่อีก ซื้อว่าไงก็จนลืมข้าว หากับบ่เบิด
มาแค่ก่อนนะ
สีดา40 บาทพู้นนั่น
เอาหมูรับใจ
ไปพี่น้องเอ้ย
อืม
สองสาวเพิ่นก็พากันไปเก็บบักพริก แดดแห้งเด้มื้อนี้ฮ้อนฮ้อน เก็บภาพบรรยากาศได้เพียงส่ำนี้เด้อพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณพี่น้องหลายๆ
ตอนนี้ก็ตอน